สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 115 มาแล้วนะคะสำหรับใครที่รออยู่มาแล้วจ้าเช้าๆแบบนี้เรามาดูบ้านสวยๆที่น้องๆสร้างกันเลยนะคะ หลังแรกของเราเลยจ้า พี่ปอคะไปเที่ยวบ้านหนูหน่อยนะคะ ขอมาหลาย EP แล้วอยู่ในโรงเรียนหนูชื่อการ์ตูนอายุ 10 ปี โอเค น้องการ์ตูนไปกันเลยมา เป็นบ้านอะไรเดี๋ยวไปดูก่อนนะจ๊ะ อ๋อ นึกออกแล้ว ต้องเป็นประมาณ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หอพักนักเรียน น้องเขาสร้างเพิ่มเติมมานะจ๊ะ อุ๊ย เห็นความสีชมพูความสีม่วง เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยนะ นี่น้องเขียนว่าอะไร เดี๋ยวขอดูก่อน ห้องของเด็กหญิงวราพรและเด็กหญิงวิพายา เป็นเพื่อนกันใช่ไหม หรือว่าเป็นพี่น้องกันจ้ามาดูห้องแรกก่อน อันนี้น่าจะเป็นห้องพี่มั้ง <laughs> พี่น้องกันหรือเปล่า โอเค นี่ สีชมพูหวานแหววเลยนะจ๊ะนี่ น้องก็สร้างเก่งนะ 10 ปี นี่ มีเตียง มีตู้ โห คือสีชมพูแบบ สีชมพูจริงๆทุกคน นี่ เป็นอย่างนี้นะ ห้องพักนักเรียน อยู่กันแบบชมพูหวานกันไปเลยจ้ะ ไป ดูห้องสองนะว่าน้องเขาสร้างประมาณไหนนะ สีม่วงปะ สีม่วงปะ หรือว่าสีฟ้า สีม่วงแหละ เนี่ย สร้างคล้ายกันเลย เพราะเป็นพี่น้องกันใช่ไหม ไม่ได้บอกนะว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า นี่ สร้างเหมือนกันเลย น่ารักดีนะ เห็นปะ เอ้ย น่ารัก น่ารัก ชอบ ชอบ ไป หลังต่อไป พี่ปอคะ ไปหน่อยนะคะ ไม่ได้ใช้ของหนู อ๋อ ไม่ใช่ของหนู แต่สวยมาก ชื่อข้าวหอมอายุ 9 ขวบ อ๋อ พอดีว่าน้องเขาไม่ได้สร้างนะ แต่ว่าน้องเขาส่งมาว่า เฮ้ย พี่ปอมันสวยนะ ไปดูเดี๋ยวนี้เลย โอเค ตามไปดูกันเลยจ้า มา โอ้โห ใหญ่อลังการมากเลยอะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นต่างชาติสร้างใช่ไหม เป็นบ้านของผู้ชายทุกคน เฮ้ย เราลืมภาพเก่าๆไปเลยอะ เขาทำได้ไงเนี่ย โอ้โห ต่อเติมมาซะอลังการมากเลยอะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวขอ <laughs> เดินแล้วก็จะงงๆนิดนึง เฮ้ยอะไร ไอ้โล่นี่เขาทำจากอะไรอะ <laughs> มีถามด้วย เฮ้ย สวยอะทุกคน สร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ หุย ต่อเติมได้เลิศมากอะทุกคน หุย นั่นน่ะดี ดูดิ เสาเสาโห ไม่รวยทำไม่ได้นะเนี่ย ไม่ใช่ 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 ไม่รวยทำไม่ได้ ไม่รวยสร้างไม่ได้นะ ต้องมีตังค์ประมาณเท่าไหร่ อุ้ยลายผ้าสวยอะทุกคน เพิ่งเคยเห็นเหมือนลายออกแนวกุหลาบกุหลาบนิดนึงไหม ออกแนวหินอ่อน เฮ้ย ลายนี่สวย เมื่อวานเพิ่งชมผ้าม่านไป วันนี้มาชมลายผ้าปูที่นอนอะโอ้โห โคตรสวยอะทุกคน ดูดิเขาทำไงเนี่ย ต้องมีตังกี่สิบล้านนะถึงจะสร้างบ้านหลังนี้ได้อะ บ้านแบบชีวิตจริงอะชีวิตจริงอะ โอ้ยเป็นร้อยล้านเลยมั้ง บันไดนี่ทำยังไงอะทำเป็นสองอันใช่ป่ะแล้วก็ประกบลงไปใช่ไหม ยังไม่เคยลองเลยบันไดสองชั้นนะแบบเนี้ย แบบเหมือนมีพรมวางอยู่อะ ใช่ <laughs> ยังไม่เคยลอง <laughs> ยังแอบสงสัยในความสวยของเขาอยู่ว่าเขาทำยังไงโอ้ยดีมากดีมากเลย อ่ะดูกันไปเป็นไอเดียสำหรับใครที่เริ่มสร้างแล้วแบบว่าเฮ้ยเรามีความสามารถแล้วนะลองขยับมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มอีกขั้นหนึ่งให้มันสูงขึ้นไปอีกแบบโอ้ยฉันได้แล้วเฮ้ยแบบนี้ฉันได้แล้วอะไรเงี้ยโอ้ยเลิศมากเลยอะทุกคน นี่ สวยโอ้โหมีจอ3จอด้วยไลฟ์สดไลฟ์สดกันไปเลยทีเดียวทุกคนมีไมค์โอ้โหดีจัง โอ้ดีมากเลยอ่ะไม่รู้จะแบบว่าชมอะไรดูดิโอ้โห วิมิตอะไรนะวิสมาลา <laughs> พูดไม่ถูกเลยพี่ปอเช้าจัดถึงไม่เช้าก็พูดไม่ถูกนะจ๊ะ อะไรนะ วิสมาลาใครพิมพ์ถูกพิมพ์มาด้วย <laughs> เฮ้ยดีอ่ะลืมหลังเก่าเลยอ่ะอันนั้นไม่ให้คนใช้อยู่ไงทุกคนข้างล่างอ่ะเกียใช่ไหมให้คนใช้อยู่ต่อไปเลยจ้าพี่ปอไปเที่ยวตลาดสุโขทัยหนูหน่อยค่ะพี่ปอหนูชื่อแพรวแพรวาแพรวาแพรวาอายุ7ปีค่ะ7ขวบเอา7ขวบก็อ่านเป็น7ปีไปแล้วสมอง <laughs> เช้าจัดเช้าจัดเฮ้ยตลาดน่ารักทุกคน นี่ขายอะไรขายมะนาวทุกคนตอนนี้แพงเวอร์อันนี้อะไรส้ม70บาทโอ้โหไม่แพงไม่แพงราคานี้อยู่นะส้มมีหมูกระทะปะปุ๊แล้วมีอะไรอีกนะข้าวแกงหรือเปล่าอ่านไม่ทันวิ่งเร็วจังนะหนูวันนี้ใส่ชุดพยาบาลมาด้วย <laughs> หาชุดไม่ทัน นี่อะไรตลาดสุโขทัยตรงนี้ต้องเป็นอะไรห้องน้ำหรือเปล่าลืมทำหรือเปล่าตลาดต้องมีห้องน้ำนะทุกคนปวดฉี่ไม่รู้จะไปฉี่ที่ไหนอ๋อเข้ามินิมาร์ททุกคนใช่ มินิมาร์ทมีห้องน้ำ เฮ้ยได้อยู่นะ7ขวบทำได้ขนาดนี้ก็เก่งนะทุกคนตบมือ <laughs> ใช่ตบมือให้น้องด้วย ต่อไปไข่มุกเอง ของหนูเป็นงานสงกรานต์ค่ะเที่ยวหน่อยตั้งใจทำมากชื่อไข่มุกอายุ11ขวบมาเดี๋ยวเรามาดูน้องไข่มุกอายุ11ขวบนี้ก็น่าจะประมาณป.5 ไหมป.5 ไหมป.5 แหละอุ๊ยดีใจจังเลยมีน้องป.5 มาดูด้วย แล้วดูดิสองคนนี้น้องไข่มุกกับน้องตะกี้น้องอะไรแพรวาป่ะเอ้ยใจตรงกันเลยจัดงานสงกรานต์นะเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นตลาดอ๋อไม่ใช่สงกรานต์เป็นตลาด ดูปืนดูปืนดูปืนฉีดน้ำทุกคนโอ้โห คิดได้ไงเนี่ย นั่นน่ะดีคิดได้ไงเนาะ นี่มีของขวัญด้วยนะแล้วก็มีโซนขนมจีนแปลกเนาะ ทำไมงานพวกนี้ต้องมีขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวเรืออีกอย่างหนึ่งทำไมต้องมี <laughs> มันเป็นอะไรที่ต้องมีใช่ไหมอยากกินนะพอพูดปุ๊บอยากกินขนมจีนบุฟเฟ่ขึ้นมาทันทีเลยทุกคน <laughs> อร่อยอ่ะนี่อะไรนี่อะไร งานวันสงกรานต์สร้างเองจากน้องไข่มุกนะคะ ประมาณนั้นแหละอ่านคร่าวๆ เอ้ยเก่งนะทำเป็นเล่นไปนี่สวยสดงดงามขอร้องเพลงให้หนึ่งเพลงก่อน <laughs> ร้องไม่เป็นจ้า ไปต่อไปเลยพี่ปอคะทำไมไม่ไปบ้านหนูล่ะคะขอหลายทีแล้วหนูขอ2 รอบแล้วหนูชื่อใบบุญอุ้ยชื่อน่ารักมากเลยค่ะทุกคนอายุ8 ขวบอยู่ป.3 นะคะพี่ปอไปดูบ้านหนูหน่อยคือจะบอกว่าไป สุ่มมั่วแบบไปมั่วๆไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องตรงไหนอันนี้มีน้องๆส่งมาไม่ไปบ้านหนูอยู่ที่ EP นั้นโอ้โหไม่ได้ไปอะดิ เพราะว่า บางทีก็อยากจะไปแบบหลังๆก็เดี๋ยวไปนะอ่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ EP เท่าไหร่ไม่รู้มาเนี่ย เฮ้ยน่ารักอะทุกคนอายุเท่าไหร่นะตะกี้น้องบอกอายุเท่าไหร่11ป่ะ โอ้ยน่ารัก วันนี้เห็นบ้านแบบนี้ประมาณ2 หลังแล้วนะ EP ที่แล้วก็ประมาณนี้มั้งชมพูชมพูแหววแหววอะเด็กผู้หญิงชอบสีชมพูจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือพี่ปอชอบ <laughs> ดูมันสดใสดูมันแบบดีอะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรคือมันดีอะ นี่น่ารักเอ้ย ดูโล่งๆดูแบบสบายลูกตาดีนะคะทุกคนน่ารักน่ารักเก่งมากต่อไปสร้างให้แบบอลังการกว่านี้เลยนะเพราะว่ามีพื้นฐานในการสร้างแล้วแสดงว่าต่อไปต้องสร้างเก่งแน่นอน โหแล้วทำไมต้องรีบขนาดนี้นี่เห็นไหมมีดอกไม้น่ารักอ่ะอ่ะปรับปรุงนิดนึงนะตรงหลังคาทำให้มันแบบว่าสูงขึ้นอีกนิดนึงมันจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยหลังคาไม่แบนนะต่อไป พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยได้ไหมคะหนูชื่อลีน่าอายุ11 ปีขอครั้งแรกเลยโอ้โหขอครั้งแรกก็ได้เลยนะจ๊ะเนี่ย เพราะอะไรเพราะสุ่มมา <laughs> ไม่ได้ว่าเจาะจงใครนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูของน้องลีน่าอายุ11 ปีกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหน น้องสร้างอะไรเอ่ย น้องสร้างอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันซินี่อะไรเนี่ย นี่อะไร เป็นบ้านตรงนี้มุมยอดนิยมทุกคนต้องมาทุกคน เฮ้ยสวยจริงสวยจริงแค่ดูตรงนี้ก็รู้แล้วว่าสวยอะอายุ 11 ปีเก่ง ต่อไปสร้างให้มันใหญ่ด้วยนะ อยากเห็นพัฒนาการของทุกคนว่าเฮ้ยสร้างขนาดนี้เลยเหรอ100อ่ะเขาแบบประมาณ100เซฟใช่ไหม คบกันหรือยังอยากรู้จังเลยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะลีน่านี่ เดี๋ยวพี่ปอจะพยายามลงให้เยอะที่สุดเลยนะเดี๋ยววันไหนจะว่างจะลงวันละสัก2คลิปนะ จะได้สักประมาณ10หลัง 10หลังอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ได้ประมาณ อ้าวทั้งนกทั้งอะไรเริ่มมาแล้ว คือตอนนี้ไปได้ประมาณไม่กี่หลังเอง เดี๋ยวจะวันไหนจะลงเช้าเย็นเลยนะเอาให้ตาแฉะกันไปเลยค่ะทุกคน หุยน่ารักน้องลีน่าชอบชอบชอบ มันเล็กกระทัดรัดดีนะทุกคนเนี่ยลองสร้างจากตรงนี้ก่อนก็ได้ <laughs> นกมาแล้วทุกคนพี่ปอต้องรีบไป อุ้ยตาโบอ่ะอุ้ยพี่ปอเป็นผี พี่ปอเป็นผี พี่ปอต้องรีบไปแล้วทุกคน เฮ้ยสร้างเก่งสร้างเก่งตบมือให้น้องเขาด้วยโอ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ เดินแล้วก็จะงงๆนิดนึงนะ นี่ขนาดบ้านหลังมินินะเนี่ย ยังเดินงงเลยทุกคน ถ้าบ้านหลังใหญ่จะขนาดไหน เอ้ยนี่บ้านแหละ อันนี้บ้านพ่อแม่ อันนี้บ้านเราแบบแยกสัดส่วนกันไปนะทุกคน โอเค เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เผื่อเจอกันตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะ